น็อต วิศรุตโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า สะดุดตามีป้าเจี๊ยบอยู่ด้วย น็อต วิศรุตโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้า สะดุดตามีป้าเจี๊ยบอยู่ด้วย ชาวเน็ตบอกน่ารักมากเสมือนคนในครอบครัวอีกคน ก่อนหน้านี้ทางด้านชมพู่ อารยา และน็อต วิศรุตยกครอบครัวพาลูกๆไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น รับลมหนาวหลังปีใหม่ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของลูกสาว อย่างน้องแอบิเกลด้วย งานนี้เตรียมตัวรอดูแฟชั่นจากคุณแม่และลูกๆกันได้เลย จัดเต็มอย่างแน่นอนเปิดลุคตัวแม่ด้านวงการแฟชั่นอย่างชมพู่ อารยา กับลุคที่เจ้าตัวได้หยิบมาใส่ที่ประเทศญี่ปุ่น กับแฟชั่นหน้าหนาว สิบ องศา โดยงานนี้สาวชมพู่ได้มาในชุดเสื้อสเวตเตอร์แขนยาวพร้อมกางเกงขายาว และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีหน้ากากไหมพรม มีช่องว่างที่ช่วงหน้ารูปหัวใจที่เห็นแค่คิ้วตาและจมูก ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายคนเห็นถึงกับทักว่าถ้าไม่ใช่ชมพู่ใส่ไม่ได้แน่นอนจ้าวันนี้เราจะพาไปเปิดลุคของสาวชมพู่ไปเที่ยวญี่ปุ่น ที่ทำเอาคนเห็นต้องเหลียวหลังเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านน็อต วิศรุตได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ทั้งชมพู่ อารยา น้องสายฟ้า น้องพายุและน้องแอบิเกล รวมถึงในภาพก็มีทางด้านป้าเจี๊ยบ พี่เลี้ยงของตั้งแต่รุ่นแม่ชมพู่ อารยามา จนถึงลูกๆทั้งสามคน โดยชมพู่และน็อตพาป้าเจี๊ยบไปเที่ยวต่างประเทศ โดยต้องบอกเลยว่าป้าเจี๊ยบเป็นเสมือนอีกหนึ่งบุคคลในครอบครัวของชมพู่และน็อต ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเห็นป้าเจี๊ยบไปด้วยเสมอ ทั้งทำงานหรือแม้กระทั่งไปเที่ยวต่างประเทศ และต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นเป็นแฟนคลับของป้าเจี๊ยบ เพราะแฟชั่นการแต่งตัวนั้นได้ชมพู่ อารยามาเต็มๆ